ครั้งที่แล้วเราทำเมนูมะละกอเชื่อมแห้งไปนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านขอเมนูฟักเชื่อมต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะทำสองแบบค่ะ แบบน้ำตาลเยอะแล้วก็แบบน้ำตาลน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ฟักแก่ที่ขึ้นนวลขาวแบบนี้นะคะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนำมาตัดแบ่งเป็นท่อนๆนะคะ ความยาวประมาณ ห้าถึงหก เซนหรือตามแต่ความเหมาะสมค่ะ สำหรับฟักลูกนี้นะคะ น้ำหนักทั้งหมดก็จะอยู่ที่ สองกิโลกรัมครึ่งนะคะ โดยเราจะปอกเปลือกเอาแต่เนื้อส่วนแข็งๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำหนักเนื้อที่ใช้ได้จริงๆจะหนักเท่าไหร่กันค่ะ ได้แล้วก็นำมาผ่าตามในคลิปเลยนะคะ แบ่งสีก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ปลอกเปลือกออกนะคะ ได้แล้วแอดก็จะผ่าครึ่งอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ฝานเอาไส้ในตรงกลางออกก่อนนะคะ ส่วนนี้ก็ทิ้งไปเลยค่ะ หรือว่าจะเก็บเม็ดไว้ปลูกต่อก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นแบ่งเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ตรงไหนที่เนื้อเขาอ่อนๆเราก็จะเอาออกด้วยนะคะ ก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ สำหรับชิ้นที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำหนักเนื้อที่ใช้ได้ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กรัมค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะนำไปคำนวณปริมาณน้ำตาลที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดสัก หนึ่งถึงสอง น้ำค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำแล้วก็วางพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาแช่น้ำปูนใสกันค่ะ สำหรับวิธีการทำน้ำปูนใสนะคะ จะใช้ปูนแดงหรือว่าปูนขาวก็ได้นะคะ นำมาละลายกับน้ำ เสร็จแล้ววางพักไว้ให้ตกตะกอน แล้วนำน้ำส่วนใสๆมาใช้นะคะ ก็เทน้ำปูนใสลงไปให้ท่วมชิ้นฟัก โดยเราจะแช่ไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ทำตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตัวน้ำปูนใสเขาก็จะช่วยให้ชิ้นฟักของเรามีความคงรูปนะคะ เวลานำไปเชื่อมก็จะทำให้กรอบแล้วก็เนื้อชิ้นฟักไม่เละด้วยค่ะ แนะนำว่าจำเป็นต้องใช้นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็แช่มาจนครบเวลาแล้วนะคะ เนื้อฟักที่ได้ของเราก็จะมีความแข็งขึ้นนะคะ ก็เทเอาน้ำปูนใสทิ้งค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อล้างเอากลิ่นน้ำปูนใสออกค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็เทใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำไว้ก่อน ต่อมาก็มาต้มน้ำให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่สารส้มลงไปค่ะ จำนวน สิบ กรัม รอให้ละลาย แล้วก็ใส่ชิ้นฟักลงไปค่ะ เราจะต้มฟักอยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตัวสารส้มเขาก็จะมีคุณสมบัติที่จะช่วยให้ชิ้นฟักของเรากรอบเช่นกันค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เมื่อครบเวลาก็ตักชิ้นฟักขึ้นน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ เราก็จะล้างชิ้นฟักไปในตัวนะคะ เมื่อฟักของเราอุณหภูมิปกติหรือว่าเย็นสนิทแล้วก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ ต่อมาก็นำชิ้นฟักที่ได้มาแบ่งผสมกับน้ำตาลทีละนิดนะคะ จะได้คลุกเคล้าได้ทั่วถึงกันค่ะ โดยสัดส่วนน้ำตาลต่อฟักนะคะ ฟัก หนึ่งกิโลเราจะใช้น้ำตาลทั้งหมด เจ็ดร้อย กรัมค่ะ วันนี้เนื้อฟักที่เราใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กรัมนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้เนื้อฟักมากหรือน้อยกว่านี้ก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดทอนสูตรได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาวางพักไว้นะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้า ชั่วโมง หรือจนกว่าน้ำตาลทรายของเราจะละลายหมดค่ะ ตัวฟักเขาก็จะคายน้ำแล้วก็ดูดซึมตัวน้ำตาลเข้าไปในชิ้นเนื้อนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลของเราก็ละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้ก็นำไปลงกระทะเชื่อมกันเลยค่ะ ช่วงแรกเราจะเชื่อมด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างเชื่อมก็มาคอยหมั่นพลิกชิ้นฟักนะคะ ให้โดนน้ำเชื่อมให้ทั่วค่ะ เมื่อเราเชื่อมไปสักพักตัวน้ำเชื่อมของเราก็เริ่มแห้งเริ่มงวดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเบาเป็นไฟอ่อนค่ะ ช่วงนี้ก็หมั่นคนเรื่อยๆนะคะ ตัวชิ้นฟักจะได้ไม่ไหม้ติดก้นกระทะค่ะ นี่ค่ะ ตัวน้ำเชื่อมของเราก็แห้งเกือบหมดแล้วนะคะ วันนี้แอดจะเทสโดยการตักแบ่งชิ้นฟักบางส่วนออกมาก่อนนะคะ และส่วนที่เหลือเราก็จะคนต่ออย่าหยุดมือจนตัวน้ำตาลของเราแห้งดีเลยนะคะ พอแห้งประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆ โดยอาศัยความร้อนที่ยังคงอยู่ในกระทะนะคะ ผัดต่อจนน้ำตาลแห้งขาวแล้วก็เย็นตัวลงค่ะ นี่ค่ะ พอได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนี้ก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับปัญหาของเมนูนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆคนไหนเจอกันบ้างนะคะ ทำเสร็จใหม่ๆตัวฟักของเราก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ แต่พอเราวางพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตัวน้ำฟักของเราก็จะซึมออกมานะคะ ใครมีวิธีแก้ไขยังไงก็แนะนำแอดมาได้นะคะ ส่วนตัวแอดจะแก้ปัญหานี้โดยการนำฟักที่เราเชื่อมแล้วมาอบในเครื่องอบผลไม้เพื่อไล่ความชื้นออกจากชิ้นฟักอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะ ให้สังเกตว่าน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นฟักที่เราแบ่งออกจากกระทะในขณะที่เราเชื่อมนะคะ เราก็จะเอามาอบไล่ความชื้นเหมือนกันนะคะ ให้เขาแห้งค่ะ สำหรับวิธีนี้น้ำตาลเขาก็จะเกาะตัวชิ้นฟักได้น้อยกว่าวิธีแรกนะคะ ก็อบที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ อบไปเรื่อยๆจนกว่าตัวชิ้นฟักของเราจะแห้งเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมานะคะ ว่าเครื่องอบผลไม้ตัวนี้กินไฟไหมนะคะ เครื่องนี้เขาจะใช้กำลังวัตต์อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ อัตราการกินไฟก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละประมาณหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ ถ้าใครอบนานก็คูณชั่วโมงเข้าไปค่ะ ซึ่งจริงๆแอดก็ชอบเครื่องอบผลไม้ตัวนี้มากๆเลยนะคะ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปรอแดดนะคะ และของที่เราจะทำไว้ทานก็ไม่ต้องตากฝุ่นด้วยค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าเอามาตากแดดได้ไหมจริงๆก็ได้นะคะ แต่อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละวันด้วยนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ตากแดดมาประมาณครึ่งวันนะคะ เขาก็จะแห้งประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของน้ำตาลที่ละลายเขาก็ยังไม่ตกผลึกดีนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะต้องเก็บแล้วก็มาตากต่อจนแห้งค่ะ ส่วนเครื่องนี้เราก็สามารถอบยาวๆได้เลยนะคะ ส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลารวมๆเกือบสิบชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งระยะเวลาการอบก็อาจจะไม่แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นฟัก แล้วก็ระยะเวลาในการที่เราเชื่อมบนกระทะด้วยนะคะ ถ้าใครเชื่อมได้แห้งกว่านี้ก็อาจจะใช้ระยะเวลาน้อยกว่านี้ค่ะ ชิ้นเมื่อกี้ก็จะเป็นชิ้นที่เราเชื่อมจนแห้งในกระทะนะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตาลที่เคลือบน้อยนะคะ ที่เราตักมาระหว่างเชื่อมแล้วเอามาอบนะคะ ก็แห้งดีทั้งสองแบบแล้วค่ะ นี่นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงความกรอบค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองชิมแบบดั้งเดิมแบบน้ำตาลเคลือบเยอะนะคะ ในเรื่องของความกรอบและความหวานก็ไม่แพ้กันเลยทั้งสองอย่างนะคะ ใครที่เป็นเบาหวานแนะนำหลีกเลี่ยงเมนูนี้เลยนะคะ หวานมากๆค่ะ ส่วนใครที่ขอมาแล้วก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้แล้วยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ